ลูกหลานบอกว่าลุงยังหาบของขายอีกเหรอ
เราอยากได้
อยากได้ตังค์
ได้ตังค์
ลุงดูแข็งแรงไหมยาย
เขาแข็งแรงเขาหลานเลี้ยงไง
อ๋อแข็งแรง
ไม่ลูกหลานเราเลี้ยงดี
หนูให้ลุงกินอะไรบ้าง
เวลเป็ด
เบลเฟกพูด10 รอบเปลี่ยนชื่อหนูทุกรอบเลย เบลเฟกนะคะตัวนี้บำรุงกระดูกไขข้อแล้วก็เส้นเอ็นอีฟอะให้ลุงหมูฝอยกินเวลเฟกวันละ1
เวลเป็ด
เม็ดก่อนอาหารเช้า ถ้าเกิดว่าใครปวดหัวเข่าปวดหลังปวดกระดูกตามข้อแล้วก็เส้นเอ็นอักเสบอะไรต่างๆทำงานไม่ได้ลุกก็โอ๊ยนั่งก็โอ๊ยหัวเข่าก็แก๊บจะช่วยบำรุงกระดูกให้มันแข็งแรงขึ้น สกัดมาจากธรรมชาติเยื่อหุ้มเปลือกไข่เป็นคอลลาเจน type 2 UC2 นะคะ สามารถทานต่อเนื่องได้ยาวๆเลย1ซองมี 7 เม็ดเป็นขนาดทดลอง 390 บาท ใครมีปัญหาเอ็นอักเสบข้อเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมทานเลยทุกคน พ่อแม่ปู่ย่าตายายจะได้แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ 83 แล้วคือยังแข็งแรงแบบนี้ กลับไปหาบของขายเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ลูกหลานบอกว่าลุงยังหาบของขายอีกเหรอ บอกให้แล้วนะ
เราอยากได้
อยากได้ตังค์
ได้ตังค์
แล้ว
มันยังไหวอยู่อะ
เห็นไหม
ตอนมันไม่ไหวหรอก
ไปหาบ